อ่ามาดูท่อนโซโล่ชุดแรกครับตรงกลาง นิ้วก้อยมาใส่สองช่องที่สิบสอง อ่าแล้วถอยมาช่องที่นิ้วชี้ช่องที่แปด กลางช่องที่สิบ นิ้วก้อยมาช่องสิบสอง นิ้วชี้ถอยมาช่องที่แปด สิบ สไลด์ ถอยหลังไปทิ้ง อ่าแล้วก็นิ้วชี้มาช่องที่เจ็ด นิ้วกลางช่องที่แปด เป็นลักษณะนี้ครับ ต่อไป นิ้วกลาง pull off มาเจ็ด สายสองนะครับยังอยู่ที่สายสองอยู่ แปดเจ็ด pull off นิ้วกลางขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า ลงมาสายสองช่องที่เจ็ด แปด นิ้วนางสไลด์สิบมาสิบสิบสอง นิ้วชี้มาดักรอช่องที่สิบดีดสามครั้ง อ่าแล้วก็ไปเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งนิ้วนางลงมาใส่สองช่องที่สิบสอง แปดสิบ สิบสอง แปด มาช่องที่สิบ สไลด์ถอยหลังขึ้นไปอ่าแล้วก็มาเจ็ด แปด แล้วก็ แปดมาเจ็ด pull off ขึ้นมาใส่สามช่องที่เก้า ลงมาช่องที่เจ็ด แปด นิ้วนางมาช่องที่สิบสไลด์มาสิบสอง แล้วก็ pull off มาช่องที่สิบ แล้วก็ hammer on มาช่องที่สิบสอง แล้ว pull off ครั้งหนึ่ง อ่า อ่าเป็นลักษณะนี้ชุดแรกครับ อ่าต่อไปนิ้วก้อยมาช่องที่สิบสายหนึ่งนะครับเป็นชุดสายหนึ่งละ สิบนี่สิบแปดเจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดแล้วก็ถอยมาห้าเจ็ด ลักษณะนี้ อ่าแล้วขึ้นมาสายสองช่องที่สิบ แปด สิบแปด เจ็ด แปด สิบ สไลด์มาช่องที่สอง แปด อ่า สิบสองสไลด์มาช่องที่สิบ ถอยมาช่องที่แปด แล้วก็นิ้วกลางขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้า ลงมาสายสองช่องที่แปด อ่ามาช่องที่สิบของสายสองสไลด์มาช่องที่สิบสอง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบ และขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสองสไลด์ถอยหลังไป ช่องที่สิบ แล้วก็ถอยมาช่องที่แปด แล้วมาช่องที่สิบ pull off และขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า เจ็ด ลงมาสายสองช่องที่แปดอ่า เขาต่อเนื่องจะเป็นอย่างนี้ อาจจะส่งท่อนท่อนร้อง ก็จะเป็นนี้ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ดสไลด์มาช่องที่เก้า สายสามช่องที่เจ็ด แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้าสไลด์ถอยหลังมาช่องเจ็ด ห้า เจ็ด pull off มาห้า แล้วขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด ห้าลงนิ้วชี้ลงมาสายสี่ช่องที่ห้า เป็นแบบนี้ก็ส่งเข้าท่อนร้อง อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับลองฝึกดูครับโซโล่ชุดแรก